สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับเจ้าจักรยาน Trinx นะฮะ เอ็ม หกร้อย Pro นะครับผมปะเราไปดูสเปคกันหน่อยกันซิว่ามันจะคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่านะครับผม Trinx รุ่นนี้นะครับเป็นล้อ ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับผม และชุดขับเคลื่อนนะฮะตัวนี้เป็น หน้านะฮะหน้าใบเดียวนะครับผมข้างหลังแปด นะครับคือจากของเดิมเนี่ยนะฮะ ได้สับเปลี่ยนนะครับผมอยากแต่ง นะฮะให้เป็นใบเดี่ยวดูเท่ๆเก๋ๆนะครับเลยผมก็จัดให้ใส่ประมาณนี้นะครับผมเป็นหน้าสามสิบสองนะฮะข้างหลังนะครับเป็นสิบเอ็ด สี่ สิบสองนะครับผมชุดเกียร์นะครับเป็นของตัวนี้นะฮะ อ่าขาจานนะครับเป็นของ ไอ เอ็กซ์ เอฟ นะครับผม นี่ นะฮะเป็นใบสามสิบสอง นะครับผมแล้วก็ใส่ขากระติกน้ำนะครับลายคาร์บอนตัวหนึ่ง นะฮะ เฟรมตัวนี้นะครับเป็นเฟรม อลลอยหกศูนย์หกหนึ่งนะครับไซส์สิบเจ็ดนะฮะ คนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าขึ้นไปสามารถขี่ได้ครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนี้ขี่ได้แน่นอนครับ แล้วเบาะนะฮะก็มาเป็นเบาะเจลนะครับเบาะเจลของ Trinx นะครับผมค่อนข้างนุ่มเลยนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ stem นะครับ stem เนี่ยจะเป็นหกสิบนะครับหกสิบ ลบยี่สิบห้านะฮะ อันนี้ฮะเจ้าของเดิมก็ได้สับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผมเพื่อให้ช่วงมันสั้นลงจะได้ขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับตามมาด้วยนะครับแฮนด์ตรงนะครับของ แซด Tito นะฮะ ทำให้ดูดุขึ้นนะครับแต่ของเดิมเนี่ยจะเป็นคล้ายๆปีกกา นะครับผมมันจะงอๆนิดนึง นะครับผม ส่วนโช้คนะฮะเป็นโช้คน้ำมันนะครับปรับล็อกธรรมดา นะครับ ส่วนใบดิสเนี่ย ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม อ่าลืมไปเลยเบรกนะครับเบรกเนี่ยเป็นของ S-Spark นะครับ อ่า เบรกตัวนี้นะครับตัวก้านเบรกก็ของ S-Spark เหมือนกันนะครับ ซ้ายและขวาก็ S-Spark หมดนะฮะเป็นน้ำมันเหมือนกันนะครับผมส่วนตัวคำสั่งเกียร์นะฮะออกคำสั่งเกียร์เนี่ยจะเป็น ตัวนี้นะครับผมเป็นของ Shimano แปด Speed นะครับผม ส่วนดุมล้อตัวนี้นะฮะที่ ได้เห็นก่อนหน้านั้นอีกนะครับจะเป็นดุมล้อเนี่ยของโซลอนนะครับผมแต่อันนี้คือ ไม่มีแล้วฮะเหมือนว่า ทำความสะอาดบ่อยเหลือเกินหรือยังไงไม่รู้นะครับเนี่ยมีรอยขีดอยู่เลยเนี่ย นะฮะเจ้าของน่าจะถูรุนแรงเหลือเกินนะครับทำให้เอยี่ห้อตรงเนี้ยหายไป นะครับ ตัวนี้อ่า ตัวนี้นะฮะ เป็น กะโหลกของมิโลคา นะฮะ ถ้าถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกปืนที่ลื่นมากๆนะครับ แต่ข้อเสียของมันเนี่ย คือ ยังไงล่ะ โดนน้ำไม่ค่อยได้นะครับ มันจะแตกง่ายนะครับ แต่ความลื่นแม่งโคตรลื่นเลย นะครับผม อันนี้นะฮะ ล้อนะครับ ผมจะให้ดูความไหลลื่นของล้อนะครับ ว่าเป็นอย่างไร อันนี้ผมหมุนเบาๆนะ ก็ลื่นใช้ได้ครับ แต่ว่ายางเนี่ยผมดูแล้วนะฮะ เป็นยางที่เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับแบบ เข้าแท็กนะครับผมปั่นในป่าในเขา นะฮะ เพราะว่าจักรยานรุ่นเนี้ย มันจะหนักยาง นะครับผม แต่ล้อเนี่ยเบานะฮะ เฟรมก็เบา นะครับผม นี่เรามาดูตัวนี้กันเลยดีกว่า นี่ นะฮะ อันเนี้ยมันจะเป็นเฟืองนะครับแปด speed เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยใช้เป็นของ Sunshine นะฮะ เพื่อให้การใส่เกียร์น่ะมันลื่นขึ้นนะครับผม แต่หลายท่านนะฮะก็ถามว่า เอ้ยทำไมไม่ลองใช้ เอส ไฟว์ ดูล่ะ คือ เอส ไฟว์ เนี่ยบางครั้งมันใส่มันไม่ค่อยลื่นนะฮะ การขึ้น ฟันเนี่ยแต่ละขั้นเนี่ย โดยเฉพาะเฟืองสุดท้ายเนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เลยผมลองเอาของ Sunshine มาใส่ดูปรากฏว่าลื่น นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะกับ Trinx m หกร้อย Pro นะครับผม อ่าลืมครับ นี่อีกอย่างหนึ่งคือปลอกแฮนด์เห็นไหมปลอกแฮนด์อันนี้ก็ได้เปลี่ยนเหมือนกัน เป็นโฟมนะครับ ลาขี่จะได้นิ่มมือดี แม่ผม <laughs> โอเคครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ กับ Trinx m หกร้อย Pro นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ